เพชรบุรีเป็นแหล่งวัตถุดิบที่สำคัญครับเป็นแหล่งที่ดินดีน้ำดีมีความอุดมสมบูรณ์มากๆครับจึงทำให้ขนมเพชรบุรีอร่อยเพราะว่าเพชรบุรีเป็นแหล่งวัตถุดิบอาหารชั้นเลิศสูตรเนี่ยผมมองว่าลอกเลียนแบบได้แต่วัตถุดิบลอกเลียนแบบไม่ได้ครับต่างชาติรู้จักผัดไทยรู้จักต้มยำกุ้งผมก็ฝันได้ว่าต่างชาติจะรู้จักขนมไทยชนิดหนึ่งคือขนมหม้อแกงครับ สวัสดีครับผมประวิทย์เครือทรัพย์ครับโจครับโรงงานลุงอเนกขนมหวานเมืองเพชรอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีครับลุงอเนกคือพ่อครับพ่อทำมาประมาณสักห้าสิบกว่าปีปัจจุบันให้พ่อเลิกแล้วครับจุดที่เขามาต่อยอดก็คือหมายความว่าขนมเพชรบุรีทำไมต้องทานในเพชรบุรีผมก็ซื้อขนมไปฝากเทือนที่กรุงเทพครับเทพเลยเห็นโอกาสเห็นช่องทางแล้วประกอบกันกับพ่อว่าเมื่อไรมึงจะกลับมาอยู่บ้านสักทีมาอยู่เพื่อนกูน้อยเพราะว่าพี่ชายพี่สาวเขาทำราชการเขาไม่กลับบ้านเลยมาทำอาชีพนี้แต่จริงๆผมก็ลองผิดลองถูกก่อนที่จะลาออกพอทำลองผิดลองถูกแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยมันมีรายได้เกินเงินเดือนผมเลยลาออกมาทำเต็มตัวในช่วงแรกก็คือปัญหาหลักๆก็คือว่าความไม่เป็นมาตรฐานของความเป็นโรงงานและความเหมือนเหมือนกันทุกคนก็ทำเหมือนกันครับไม่มีความแตกต่างอะไรเลยครับซึ่งสมัยก่อนก็คือเราทำอยู่ในครัวเรือนของตัวเองครับบ้านๆครับทำผมก็ทำไม่ได้มาตรฐานอะไรเลยครับซึ่งผมเห็นว่ากลุ่มของคนที่ต้องการความไม่มาตรฐานนะครับมันมีเยอะมากเราก็เลยต้องยกระดับเป็นโรงงานมาตรฐานที่มีระบบปัจจุบันแล้วก็มีระบบอย.ฮาลาล จี เอช พี แล้วก็ เอช เอ ซี ซี พี เป็นโรงงานเดียวครับที่มีระบบครบวงจรด้านมาตรฐานของการผลิตอาหารที่ปลอดภัยครับลุงอเนกเนี่ยเป็นเจ้าแรกที่สามารถส่งขนมเพชรบุรีทั่วประเทศได้ภายในคืนเดียวครับปัจจุบันก็เป็นเช่นนั้นใช่ครับตัวแรกที่เราเริ่มเลยคือขนมหม้อแกงครับเราก็พัฒนาเป็นลักษณะขนมหม้อแกงถ้วยที่ปิดสนิทที่ทานหมดภายในครั้งเดียวอ่าเปิดง่ายแล้วก็รู้สึกว่าว้าวสามารถไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันสะอาดปลอดภัยเพชรบุรียกระดับไปอีกขั้นหนึ่งครับมีอีกหลายผลิตภัณฑ์ที่เราอยากจะยกระดับก็เริ่มต่อเนื่องเลยก็คือกลีบลำดวนครับแล้วก็จะมีจามกุฎทองเอกเสน่ห์จันทร์แล้วทีนี้ก็เริ่มหลากหลายแล้วครับตอนนี้ก็จะมีถึงกล้องเบรกที่สวยงามแล้วก็มีกล้องที่ทุกคนถุงขนมหม้อแกงที่เราสามารถหยิบไปฝากใครก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการยกระดับขนมหม้อเพชรไปอีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียวครับ ขนมไทยเวลาฝรั่งนึกถึงก็ยังไม่มีขนมไทยอะไรที่ฝรั่งนึกถึงอย่างจริงจังไม่เหมือนอาหารคาวต่างชาติรู้จักผัดไทยรู้จักต้มยำกุ้งผมก็ฝันได้ว่าต่างชาติจะรู้จักขนมไทยชนิดหนึ่งคือขนมหม้อแกงและเรียกขนมไทยชนิดนั้นว่าขนมหม้อแกงที่ไม่ได้เรียกขนมชนิดนั้นว่าไทยคัสตาร์ดอยากให้ต่างชาติรู้จักขนมชนิดนั้นต้องเป็นขนมหม้อแกงเพชรบุรีเท่านั้นครับปัจจุบันครับที่นาลานของที่โรงงานเนี่ยก็มีสาธิตมีโชว์มีชิมด้วยนะครับซึ่งในวันหยุดวันเสาร์เนี่ยเราจะมีโชว์ทองม้วนสดแล้วก็ทองม้วนกรอบนะครับก็มีขนมมากกว่าร้อยชนิดที่นาลานนะครับที่นี่จะขายราคาพิเศษถ้าซื้อยก ยี่สิบ แพ็คหรือซื้อยกหลังจะได้ราคาส่งเลยที่นี่ก็คือเปิด แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นสำหรับวันหยุดนักขัตฤกษ์และเสาร์อาทิตย์จะปิด หกโมงเย็นครับพิกัดที่นี่ก็สามารถ search ค้นหาที่ Google ว่าโรงงานลุงอเนกขนมหวานเมืองเพชรครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาในพื้นที่เพชรบุรีครับอยากหาธุรกิจอยากหาอาชีพเสริมหรืออยากซื้อสินค้าที่อร่อยๆในราคาโรงงานก็แวะมาเยี่ยมเยียนได้ที่โรงงานลุงอเนกขนมหวานเมืองเพชรครับมาที่โรงงานได้ครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับ